ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้ผมมากับทางท่านผอ.กองช่างนะครับ ท่านสุเวชนินแสง ท่านรณชัยปาลีนะครับ ท่านนี้มาจากจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็มาที่ วัดนะครับ มาดูสระ
หนองไค้
สระหนองไค้นะครับ ของพระอาจารย์อ่อนนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหินนะครับ ได้รับงบประมาณการอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับมาดำเนินการ เป็นการขุดลอก ธรรมดานะครับ ในช่วงของการรับรับงบประมาณ แต่ว่าหลังจากรับงบประมาณแล้วนะครับ พระอาจารย์พระอาจารย์อ่อนแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ ในตำบลหนองหิน จะพยายามขับเคลื่อนนะครับ บ่อนี้ให้เป็นบ่อธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ท่านอาจารย์โกวิทนะครับ ดอกไม้ท่านได้สั่งให้ลูกศิษย์นะครับ ที่อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับ มาดูแลนะครับ บ่อให้เป็นธนาคารน้ำใต้ดิน และบ่อนี้หลังจากที่เราสำรวจแล้วเป็นไงบ้างครับพอช่าง
โอเคครับ
ใช้ได้
ใช้ได้ครับ
ท่านรณชัยครับ
สุดยอด
โอ้สุดยอดเนาะ <laughs> ก็ เป็น บ่อที่มีความสมบูรณ์นะครับ ตามหลักของธนาคารน้ำใต้ดิน แล้วก็บ่อนี้ครับจะเป็นบ่อน้ำที่เลี้ยงหล่อเลี้ยงของพี่น้อง ชาวตำบลหนองหินนะครับ ที่จะ นำน้ำลงใต้ดินนะครับ แล้วก็หลังจากบ่อนี้เสร็จครับ จะมีมวลน้ำมหาศาลที่จะเติมลงที่ตำบลหนองหินหนองหินของเรานะครับ แล้วก็ บังเอิญว่า ปีนี้ได้รับผลจากพุทธกระเลิบก็ได้รับการขุดลอกด้านข้างเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้แหล่งน้ำในพื้นที่ของตำบลหนองหินเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับ ดังนั้นก็ ยืนยันนะครับกับทางท่านพระอาจารย์นะครับ พระอาจารย์ อ่อนว่าบ่อนี้นะครับเป็นบ่อธนาคารน้ำใต้ดินนะครับผ่านการสำรวจนะครับจากท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับ ท่านพอสุเวชนินแสงนะครับ ท่านรณชัยปาลีนะครับ ซึ่งมาจากหลายจังหวัดนะครับ วันนี้มาเยี่ยมชมบ่อท่านและให้กำลังใจท่านว่ายืนยันกับพี่น้องนะครับตำบลหนองหิน บ่อนี้คือบ่อธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มนะครับ หลังจากสร้างเสร็จมีแนวโน้มที่จะเป็นบ่อที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับ ก็ฝากนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้นะครับ ท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิทยาถาที่มอบองค์ความรู้ธนาคารน้ำใต้ดินครับ ให้ นำน้ำลงใต้ดินนะครับ ทั่วประเทศไทยครับกราบขอบพระคุณครับ